ซื้อโอกาส ที่เราจะได้รับผลผลิตเร็วขึ้น เพราะว่าอีกปีเดียวเราเชื่อว่าอีกปีเดียว
ค่ะ
มันก็จะแทงจันทร์ออกผลผลิตให้เรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ออกมาปลูกต้นใหญ่นะคะ ทันใจที่เราเรียกว่า fast track นะคะ ประหยัดเวลานะคะ คุ้มค่า คุ้มค่าแน่นอน ส่วนคุ้มค่าแบบไหนนั้นเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่กับอาอาจารย์สุเทพบุญซ้อนนะคะ
ครับ
อยากจะให้อาจารย์แนะนำว่าตรงนี้เราอยู่ตรงจุดไหนพิกัด ตรงนี้เรียกว่าอะไรของประเทศไทยนะคะเชิญอาจารย์
ครับ ครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตหมู่บ้านสระกระเบื้องนะ ตำบลหนองเต่า อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ แต่ถ้าท่านมาแล้วเจจับ เอ่อ จี พี เอส มาเนี่ยนะ มันจะขึ้นว่าอยู่เขตอำเภอท่าวุ้งนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าโฉนดที่ดินเนี่ยมันขึ้นตำบลบางลี่ อำเภอท่าวุ้งครับ
นี่ของอาจารย์ปลูกทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กนะคะ
ต้นเล็กครับ
ส่วนต้นเล็กอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
ต้นเล็กนี่จะอยู่ห่างออกจากตรงนี้ไปสักกิโลครึ่ง
ไกลไหมคะ
อีกหกสิบต้น
อีกหกสิบต้นนะคะ
รอรออยู่ หมักปุ๋ยไว้แล้ว
อยู่
หมักหลุมไว้แล้ว
นะคะ ก็เป็นรอบที่หกนะคะ ของอาจารย์เป็นรอบที่หกนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็รออยู่ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาปีหน้าที่จะต้องแทงจันทร์นะคะ อาจารย์เลยลงต้นใหญ่ ซึ่งต้นใหญ่รุ่นนี้ในกระถางก็แทงจันทร์ไปแล้วนะคะ ทำไมอาจารย์ถึงลงต้นใหญ่
มันก็มีหลายเหตุผลนะฮะ
นะคะ
สำหรับผมเนี่ย
ค่ะ
ประการแรกเลยก็คือว่าถ้าเราคิดย้อนหลัง
ค่ะ
อันนี้เราซื้อบริการ
ค่ะ
ซื้อการดูแลเอาใจใส่
ค่ะ
นะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้ามองไปข้างหน้า ซื้อโอกาส ที่เราจะได้รับผลผลิตเร็วขึ้น เพราะว่าอีกปีเดียวเราเชื่อว่าอีกปีเดียว
ค่ะ
มันก็จะแทงจันทร์ออกผลผลิตให้เรา
ค่ะ
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ผมเนี่ยมีความ ไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจเชื่อมั่น
ค่ะ
ว่า Ed Wood Farm กับทีมงาน จะเอาต้นพันธุ์ เอาวิธีการปลูก เอาเทคนิค คำแนะนำต่างๆที่ดีมา มาให้เรา เราซื้อความมั่นใจ มันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นว่าต้นอินทผลัมของผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะอยู่รอด มันจะเติบโต มันจะให้ผลผลิตได้ครับ
ค่ะค่ะก็ด้วยประสบการณ์นะคะทั้งหมดเจ็ดปีปลูกมาแล้วทั่วประเทศนะคะอ่าถ้าใครที่ติดตามอีททั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook ทางเพจอะไรเหล่านี้นะคะจะเห็นว่าเช้าอยู่จังหวัดหนึ่งตอนเย็นอยู่อีกจังหวัดหนึ่งโผล่มาวันรุ่งขึ้นจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งคือจะไป แทบทุกพื้นที่นะคะ ดีใจนะคะได้มาดูแลอาจารย์นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะบอกอาจารย์ว่านะคะอาจารย์เลือกถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะจำหน่ายต้นใหญ่ชุดนี้นะคะ ก็ได้ทดลองปลูกในสวนของตัวเอง จนเปิดสวนได้ผลผลิตนะคะ ความหวานในระดับไหน ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคปัญหามาเยอะแยะนะคะ ก็เราก็จะดูแลกันไปจนผลผลิตออกนู่นแหละค่ะนะคะ พร้อมทั้งเรามีการจัดคอร์สนะคะ ให้ความรู้นะคะ อบรมไปเป็นช่วงๆ แล้วแต่ว่าใครสะดวกช่วงไหนก็ไปเรียนรู้ได้
ครับ
ทีนี้ในจุดหนึ่งนะคะอาอาจารย์มีความกังวลในเรื่องของการตลาดอะไรพวกนี้ไหมคะ
ก็ ก็ยังคิดว่ามันยังไปได้อยู่สำหรับผลผลิตหรือสินค้าตัวนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วเท่าที่ได้ติดตาม Edwood Farm ก็คือ
ค่ะ
Edwood ไทยแลนด์ นี่นะ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะ หาทางออกไว้แล้ว
ค่ะ
เช่นในเรื่องของการแปรรูปเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
หรือมีตลาดรองรับที่จะทำเป็นพื้นที่สำหรับให้สมาชิกไปขายไปออกร้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ผมไม่กังวลยังยังไม่ได้มีความกังวลในเรื่อง
ยังไม่ได้มีความกังวลนะคะ
นะ
ทีนี้เรื่องของการตลาดอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ เราพยายามจัดหาพื้นที่นะคะอ่าอย่างเช่นทำการอบรมเปิดสวนในแต่ละสวนกระจายกันออกไปจัดร้านเพื่อที่จะออกไปขายด้วยกัน เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เห็นต้นลงแล้วรู้สึก ชื่นใจไหมคะ
ครับครับก็พอใจฮะพอใจชื่นใจว่า
<laughs>
เอ๊ะเมื่อวานนี้มันยังโล่งๆอยู่เลยตอนนี้ต้นโตเลย
เต็มแล้ว <laughs> เมื่อวานโล่งๆนะคะ พอวันนี้ตื่นขึ้นมามันโตแล้วนะคะมันโตแล้วมันสวยงามแล้วนะคะ
อ๋อ เราโตแล้ว ก็คงจะได้เอาใจใส่ดูแลตามที่คุณฤทธิ์แนะนำ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์เกษียณแล้วใช่ไหมคะ
เกษียณแล้วครับ
อาจารย์เกษียณแล้ว ทีนี้ก็เหมือนกับไม่เกษียณเท่ากับเริ่มต้นใหม่ ตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนใหม่ที่จะต้องดูแล
คือ อ่า ผมพยายามหากิจกรรมทำ
ค่ะ
ชาวบ้านก็ถามว่าทำไมไม่อยู่สบายๆทำไมไม่อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ให้มันสบายๆมาลำบากทำไมมาตากแดดทำไม
ค่ะ
ผมก็บอกผมต้อง <chuckles> ต้องหากิจกรรมทำ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้สมองเรามันฝ่อ
ใช่ไหมคะ
ไม่ให้มันอัลไซเมอร์
ค่ะ
ได้ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ร่างกายมันก็จะแข็งแรงได้
ใช่ค่ะแล้วทีนี้อย่างที่อาจารย์ตอนนี้มาเป็น
<chuckles>
farmer เต็มตัวแล้วนะคะ
ครับ
รู้รู้สึกว่าไม่ว่างเลยใช่ไหมคะ
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่างนะคะ
ไม่ว่าง
เท่ากับว่าไม่ได้เกษียณ
ฮะ <chuckles>
แต่เป็นการเริ่มงานใหม่นะคะ
อ่า
ที่ท้าทายกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้อากาศที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะอีกก็อยากจะให้อาจารย์ฝากเกี่ยวกับเพื่อนๆที่เกษียณอายุด้วยกันนะคะ มาทำกิจกรรมด้วยกันแบบนี้ค่ะ ช่วยอาจารย์ฝากข้อคิดนิดนึงค่ะ
ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ที่เราซึ่งเป็น ข้าราชการบำนาญหรือผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณจากอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยสมองเรามันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆเงียบเหงาไปเรื่อยๆเราต้องหากิจกรรมที่มันมี action ทำได้พบปะพูดคุยได้เข้ากลุ่มได้เรียนรู้ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะทำให้เราไม่ไม่ไม่เฉาตาย
อืม
นะครับผมผมเชื่อว่าไม่เฉาตาย
ใช่ ค่ะ
นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน พวกเราชาวเกษียณแล้วเนี่ยนะฮะ ทำกิจกรรมทำนองเนี้ย ไม่ไม่จำเป็นต้องปลูกอินทผลัมก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมเลือกปลูกอินทผลัมนะครับถ้าใครอยากจะเดินตามแนวทางเดียวกับผม ก็ก็เชิญนะครับ Ed Wood Farm Ed Wood Thailand เขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนดูแลพวกเราอย่างดีอยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะตามที่อาจารย์บอกนะคะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากสักนิดนึงค่ะในกลุ่มนะคะ
ขอบคุณสมาชิกในกลุ่ม ทุกท่านนะครับที่ไปร่วมอบรมเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ก็มีอะไรที่จะแนะนำ ก็แนะนำ ผมด้วยนะครับผมก็เป็นมือใหม่หัดขับ นะยังยัง
<laughs>
ไม่เคยทำนะฮะเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์และกด
สวัสดีครับ
Subscribe ให้ด้วยนะคะมีสาระดีๆเราก็จะเอามาแบ่งปันกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ